ก็มาถึงช่วงต่อไปของคอนเสิร์ตกันบ้างนะครับผมก็ถ้าใครได้มีโอกาสมาดูคอนเสิร์ตแล้วตัดคำว่ามินิออกไปเนาะมันก็ไม่ค่อยมินิเท่าไหร่หรอกเท่าที่ดูนะครับก็ก็ใช้เงินไปมากบนเวที ครับมากก็ไม่เอาค่าตัวแล้ว ไปทุกอย่างหมดแล้วเราเล่นเอานะเอา เอา ให้กันหน่อยเถอะแหมเรียนจบทั้งทีนะให้ค่าตัวนิดนึง ไหนๆก็ไหนๆก่อนถึงช่วงต่อไปนะครับผมก็วันที่ห้าสิงหารับปริญญา Natthew ที่มอเกษตรเชิญได้ อันนี้ขอเรียนเชิญพิเศษสำหรับตากล้องกิติมศักดิ์เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องจ้างตากล้องเอง งั้นถามล่วงหน้าเลยมีใครแต่งหน้าทำผมเป็นบ้างไหมครับจะได้ไม่ต้องจ้างด้วย เอ่ออีกหนึ่งตำแหน่งที่ว่างอยู่ในวันงานคือตำแหน่ง guard นะครับ คือ guard ไม่ได้เอาไว้เพื่อกันคนเข้ามาลุมถึงหรือขอถ่ายรูปช่วยกันพวกมาบูมและขอตังค์ออกไปไกลๆ เพราะว่า เพราะว่าเงินหมดไปกับคอนเสิร์ตนี้แล้ว ก็ล้อเล่นนะฮะคือจะบอกว่าคอนเสิร์ตวันเกิดครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีละครฉากใหญ่มากยิ่งใหญ่อลังการกับสี่สาวที่มาเป็น guest นะครับก็คือพี่หนิมพี่พริ้งกรีนแล้วก็มิกกี้นะครับผมวันนี้นั้นก็มีอีกหนึ่งฉากคิดมานะครับผมให้กับทุกๆคนแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบครับไปดูกันเลยครับ